สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Bandicam นะครับ เป็นโปรแกรม รุ่น 2014 แต่ผมจำ เวอร์ชันไม่ได้นะครับ ก็ทั่วไปก็มากันเลยครับ อันนี้ก็คือ ที่เซฟไว้นะครับ คุณจะเซฟอันไหนไว้ที่แบบ คลิปอะจะเซฟไว้ที่ไหนก็ได้ครับ แล้วแต่คุณเลือกเลยครับ แล้วก็ตั้งชื่อเอาครับ อันนี้ แสดงบนหน้าจอตลอด หรือว่า อันนี้ผมไม่ค่อยรู้ไม่แน่ใจ อันนี้เมื่อเปิดเครื่อง ใช้เรียกใช้เลยครับ อันนี้ ก็ ไม่ค่อยรู้อะไรครับ ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยครับ โอ้ no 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 ไม่ไม่ครับ อื่นๆก็คือการแบบพวกนี้นะครับ แต่อย่าพึ่งครับ ไปทีละขั้นตอนนะครับ อันนี้ตามเวลาที่บันทึก เจ้าเท่าไหร่ก็ได้ครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไป อะไรมันมากครับ เอาแค่2อันนี้พอครับ เริ่มการบันทึกใหม่พอเวลานี้ครับ หรือว่าอยู่การบันทึกแล้วออก เนี่ยครับ หรือว่าปิดเครื่องคอมพิวเตอร์พอเวลา1ชั่วโมง20นาที12วินาทีเฉลี่ยอีก ช่างเถอะ มันก็จะปิดคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ทำอะไรเลยก็เฉยๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ผมปรับแบบนี้นะครับ วิดีโอ บันทึกหยุดปุ่ม ก็คือกด F12 ก็จะเริ่มบันทึก พอกด F12 อีกก็จะหยุด พักปุ่มลัดก็คือแบบ พักปุ่มไว้ พอกดอีกทีก็จะมาเริ่มต่อใหม่ อันนี้เคาน์เตอร์มันก็แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ พอแบบนี้ครับ เห็นไหม อันนี้การคลิกเมาส์ อันนี้เคาน์เตอร์ก็คือแบบไม่มีเคาน์เตอร์ แต่อันนี้มีใช่ไหม ลองอันนี้คลิกเมาส์มีนะครับ ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่มีเห็นไหมครับ มันไม่มีครับ ตั้งค่า ก็บันทึกเสียงก็คือบันทึกเสียงนะครับ ถ้าบันทึกเสียงมันไม่มีเสียงนะครับ เสียงเพลงขณะที่บันทึกก็คือแบบมีเสียงอื่นปนมาด้วย หรือว่าไม่ก็เปิดเพลงเอาไว้นะครับ แต่อย่าเลยครับ อันนี้ต้องปรับเป็น ไมโครโฟนนะครับ ถ้าแบบวินเจ็ตมันจะไม่มีเสียง อันนี้อย่าไปต้องปิดนะครับ มันจะเหมือนเสียง แบบซ้ำกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องยุ่งครับ เดี๋ยวเสียงหายแล้วมัน อันนี้ปรับสีลักษณะ เนี่ยครับ ก็น่าจะรู้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ถ้าคุณอยากยุ่งก็ยุ่งเอง ก็นะครับ อันนี้ MP4 ก็ ไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ ก็เป็นวิดีโอ อันนี้ก็วิดีโอเหมือนกันครับ ผมใช้ AVI นะครับ แฟบ30 นะครับ ก็ไม่ต้องค่อยยุ่งกับมันเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมัน แบบ พัง นะครับ จับภาพซ้ำก็คือกี่วิ 1 วิ จับภาพซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อะไรพวกนี้ครับ แรงเคาน์เตอร์ก็ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเปิดเสียงชัตเตอร์เป็น เสียงซื่อๆนะครับ ก็ใครที่ คอมต่ำให้ปรับเป็นแบบนี้ครับ ก็ อันนี้ก็คือ ตรวจสอบการอัปเดต อ๋อผมเดี๋ยวค่อยไปตรวจสอบกัน อันนี้คือลงทะเบียนแล้วก็ไปซื้อ นะครับ ลงทะเบียนแล้วก็ซื้อเลยครับ นะครับ แล้วก็ โฟลเดอร์นะครับ อันนี้ถ่ายรูปให้กับตัวเองนะครับ ชึบ เกม ครับ มันจะถ้าเปลี่ยนเป็นเกมนะครับ มันจะไม่ได้ครับ ผมบอกเลยครับ อันนี้ซื้อออนไลน์นะครับ ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ